Breadth Indicator New Low เหนือกับ 20 อีกแล้ว เหนือระดับ 20 อีกแล้วนะนักลงทุน
อ้าว
ผมลุ้น bottom นะ รอบนี้นะครับ คือการที่ตัวดัชนี SET Index เนี่ย new low กลับมาเหนือ 20 แล้วก็เริ่มไม่ลงแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ลุ้น bottom รอบนี้นะครับสำหรับตัว SET Index นะครับ คือเก็งกำไรได้เลยครับ ซื้อได้เลยใครที่แบบเล่นจุดกลับตัวเล่นแบบ ซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีอะไรเงี้ยตรงเนี้ยผมมองว่าทำได้แล้วครับ
อือฮึมีเงื่อนไขไหมอะไรที่เราผิดทางตรงไหนมอบตัว
หลุด low ครับ หลุด low ของรอบนี้นะครับ ก็คือ 1423 ครับ
โอเคถ้าหลุดโลเลิกกันนะแต่ว่า Breadth เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าเจอ bottom แล้วนะ
ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของ Sector Rotation ครับพี่แดง Sector Rotation ก็ กลุ่มที่นำตลาดตอนนี้เนี่ยจะมี 4 กลุ่ม 4 กลุ่มคือ Food ICT Healthcare แล้วก็รับเหมา รับเหมานี่อาจจะอ่อนแอหน่อยนะ แต่ว่าถ้าที่แบบดูดีดูดีครับจะมี Food ICT กับ Healthcare ที่แบบ ปรับตัวมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็กลุ่มที่กำลังมาคือ Finance กับ Tourism Finance กับ Tourism ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คือแบบกำลังมาในโซน
อืม
improving ก็มีลุ้นเข้าสู่โซน leading ในอนาคต ส่วนที่ยังพักตัวอยู่เนี่ยก็จะเป็น Energy กับ Electronic นะครับที่พักตัวในโซน weakening ต่อเนื่อง ส่วนปิโตรยังอ่อนแอ แต่ว่าเริ่มลุ้น bottom แต่ว่ายังรอมันหักหัวขึ้น ถ้ามันหักหัวขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย นั่นแหละจะเป็น bottom แต่ตอนนี้ยังไม่หักหัวขึ้นนะครับ
อือฮึก็ดูเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจีนชุดใหญ่รอบนี้นะว่ามันใหญ่ถูกใจตลาดไหมถ้าใหญ่พอมีน้ำหนักมากพอเนี่ยหุ้นที่เกี่ยวกับจีนน่าจะกลับหมดนะ ลองเฝ้าดูซึ่ง วันนั้นเราคุยกับผู้บริหารของเนอเขาก็พูดให้ฟังเหมือนกันว่า ทุกๆช่วงของวันชาติจีนเนี่ย Golden Week เนี่ยนะครับเขาก็จะมีมาตรการแบบนี้ออกมาเรื่อยๆสม่ำเสมอแล้วปีนี้มันเป็นปีที่เศรษฐกิจจีนดูเศร้าๆเหงาๆอ่ะก็ลุ้นกันว่าจะมีอะไรออกมาใหญ่ๆนะเดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับ